สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยเท่มากๆ ขับดีมากๆ เครื่องแรงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย VTEC Auto ปี สองพันแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ สวยสภาพดีมากๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยนะ ใส่ปลายท่อมาด้วยเครื่องดัง ดูดีมากๆเลยค่ะ เท่มากๆเลยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แนวสปอร์ต airbag คู่ กุญแจรีโมท ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลย ส่งแค่เดือนละ หกพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยาก คนซื้อขอ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถวัยรุ่นค่ะคันนี้ใส่ปลายท่อมาด้วยเครื่องแรงดูดีเท่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ได้เครื่องยนต์ VTEC ด้วยค่ะ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ โทรปรึกษาได้เลยนะ เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน และก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ